โคตรบันเทิงข่าวบันเทิงวาไรตี้ร้อนๆพร้อมช็อตเด็ดที่พลาดไม่ได้ สมัครเลยวันนี้กดดอกจัน 470 755 755 แล้วโทรออก โคตรบันเทิงเขย่าวงการบันเทิงแบบฮาๆเพียงเดือนละ 29 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหเรียกว่ามดเกาะทีวีเหลือเกินนะฮะ เข้าช่วงเวลาของ Super Talk นะฮะเป็นที่มาที่ไปของการพูดคุยในวันนี้นะครับเพราะว่าหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณชามครับเรียกได้ว่าเรามีข้อความส่งมาในรายการเยอะมากว่าอยากจะให้ BN แล้วก็งงว่า BN คืออะไร
ใช่
เราคิดว่าเอ๊ะ Banana Split หรือเปล่าไม่ใช่ ที่มา BN คือตัวย่อของ Brightness แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลิตผลนะฮะของบ้าน
ถูกต้องค่ะ
AF ในเวอร์ชันล่าสุดด้วยก็คือบ้าน
ถูกต้อง AF9
9 ใช่นะฮะก็เลยเป็นที่มาของวันนี้นะฮะกับการพูดคุยในช่วงเวลาของ Super Talk นะฮะขอเสียงแฟนคลับ Brightness ครับ
ต้องบอกว่าซุปเปอร์